เออลองโทรหามันดิ
อ่ะโอเคโอเคแป๊บแป๊บ ไม่มีสัญญาณอ่ะ
โอ้ยก็ออกไปหาข้างนอกดิ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เจอยัง
อ่ะโอเคเจอละ เออแกอยู่ไหนอะ ฉันมาตามหมุดแล้ว แกอยู่ไหนแล้วไม่ตึก แก ซ้ายขวามีแต่ภูเขาต้นหญ้าไหนตึกแกไหนตึกไหนตึก
โอ้ยอะไรกันมาเดี๋ยวคุยเอง
อ่ะโอเค
ไม่ไหนอะ ตึกอะไรมีแต่ภูเขาส่งโลมาใหม่ดิ อะไรของมึงเนี่ยที่เดิม ถามใคร มันบอกให้ถามคนแถวนี้
เออ
มาคุยดิ
หรอ บอกให้หาคน ไม่มีใครสักคนหนึ่งควายสักตัวยังไม่มีเลย โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน แค่นี้แหละ
เราทำไงกันดี
เอาไงอะ
งั้นเราออกไปข้างนอกกันก่อนนะ ไปที่ถนนใหญ่ เดี๋ยวว่ากัน
เฮ้ยเมย่าหายอะไปไหนอะ
เฮ้ย เมย่า
หาดิ มันยิ่งเบอร์เบอร์อยู่คนอกหักอะ
เออแกไปทางนู้น เมย่า
ไม่ยาก
คุณลุงที่นี่ที่ไหนคะ
อ๋อที่นี่บ้านหงาวเนี่ยภูเขาหญ้า เวลาที่เนี้ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นที่พักผ่อนของคนจังหวัดระนองเลยนะ
แล้วลุงคะเหงาแปลว่าอะไรอะคะ
หงาวเนี่ยเขาเรียกว่าทุ่งวัวป่าเมื่อก่อนนะวัวป่าเยอะ นะวัวป่าที่เนี่ยเยอะคนจีนก็เรียกโง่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 ก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็นหงาว เนาะอืม
แล้วเราจะไปไหนต่อคะลุง
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยจริงๆอะเรายังมีการทำเหมืองแร่นะซึ่งที่เนี้ยเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราก็ไปลองทำแร่กันดีกว่าหรือว่าไปร่อนแร่กันเนาะ
อ๋อจริงเหรอคะคุณลุง
ยิง
แน่ แน่นอง
แน่นอน
แน่นองแน่นองแน่นอง
แน่นอน
แน่นอง
ใช่เดี๋ยวเราไปร่อนแร่กัน
อ้าวลงขึ้นค่ะดีเลย
ป้าคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ชุมชนบ้านหงาวค่ะ
หนูขอพักก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ป้าทำผ้ามัดย้อมด้วยเหรอคะ
ค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสื้อสวย เสื้อมัดย้อมสวยจังเลยนะคะ
ครับ
สวยครับได้เลย
ได้แล้ว
เฮ้ยได้ยังไงอ่ะ
นี่
ใช่เหรอ
ได้เยอะเลย
ลุงช่วยหนูหน่อย
ได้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 เดี๋ยวทุกคนได้ร่อนแร่หมดเลย
เราลั่นถึงตั้งนาน
ไหนแค่นี้เลยเจมาสอน
ดูสิดูสิเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ คุณลุงคะหนูด้วยค่ะ
ได้ อ่าดีแล้วก็ร่อนให้มันอ่ามีจุดถ่วงหน่อย ถ่วงถ่วงอย่างเงี้ยอ่า ถ่วงไปอย่างนี้
ยังสนุกอยู่เลยอ่ะไม่อยากเลิกเลยอ่ะ ลุงคะไอเนี้ยทำแบบนี้เพื่ออะไรอะคะ
อ๋อเขาได้รู้ว่าเราเนี่ยร่อนแร่เสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วไง
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ไอ้ของคนไปไหนแล้วเนี่ย ป่านนี้เมย่าอยู่ไหนอะไม่รู้นางกินอะไรหรือยัง
คะที่นี่ที่ไหนคะ
อ๋อที่เนี่ยคือตำบลหงาว
พวกหนูหิวแล้วว่า
ได้เดี๋ยวเราพาไปกินห่อหมกกัน
ไม่ถึงแล้วของวง
อะไรคะ
อาหารจากเราหิวไหมกินเลยไหม งั้นขอคนละห่อค่ะชิมเลยค่ะ ขอคนละห่อเลยค่ะ โอ้ย เฮ้ยเธอน่ารักอ่ะ มันขนมเลยอ่ะ
ลองชิมได้เลยเนาะ
ลูกทานเหรอคะ
ได้เลยเราทุกวันเลย
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
หมดแล้วต้องบอกว่าล่ะ ไม่แพงเลยอ่ะ
ไม่แพง
ลูกแม่แล้วของ
ไม่อร่อยก็ดีนะคะอร่อยมาก
นี่อะไรคะเนี่ย
ยาวเย่ครับ
ยาวเยเหรอคะ อร่อยนะคะ
กินเยอะๆนะครับ
กินด้วยกันสิคะ
ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดี
อะไรอยู่คะ
เป็นฟ้าค่ะ
สวยเลยค่ะ
ผ้าปาเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะลายมันสวยๆกันเลยเอามาเป็นในถ้วยกว่าเดิม
ค่ะ
เดี๋ยวเห็นไหมคะ มันค่อยออก
มันเป็นกาวยางแข็งอะยางเหนียวอะ ต่างน้องจริงอะเราเรียกเรามาเราบุกแล้ว
ฟังละ
แล้วพี่นะเราทำงานแบบนั้น
แม่ทุกคนกับผูกตากันหมดเลย
รอบแรกพริก ใส่หมดเลยไหมคะ
ชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย พอแล้วครับแลกหมดแล้ว
ค่ะ พริกแค่นี้ก็พอ เพราะคุณน่ะเผ็ดอยู่แล้ว
ลอกอยอเมนูบ้านบ้าน
ขออีกคำได้ไหมคะ ขอคำโตๆนะคะ
คะที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่วัดบ้านหงาววัดเดียวที่เก่าแก่แล้วก็มีพระหลวงพ่อดีบุกด้วยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะฮะเดี๋ยวเราพาไป
พวกเธอพวกเธอ นั่นไงเมย่า
เฮ้ยจริงด้วย
อืม
อ้าวพวกเธอ เราหลงไปเจอคิมแหละ เราได้ไปเที่ยวหงาวคิมพาไป แล้วคิมก็พามาไหว้พระที่นี่ อ่า นี่คิมนะ เป็นคนที่นี่
เออแล้วคิมถามหน่อยสิคิมพอจะรู้เอ่อเรื่องราวของ ที่มาของพระดีบุกบ้างไหมคะ
อ๋อ รู้ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หลวงพ่อดีบุก เป็นหลวงพ่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีน้ำหนักประมาณ สองพันห้าร้อย กิโล
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้นี่เองขอบคุณค่ะ
อันนี้ของฝากจากบ้านหงาวครับ
เฮ้ยเธอนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สวย
สวยมากเลย
อันนี้พวงกุญแจลูกกายู
กายูกายูคืออะไรอะ
กายูคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
เฮ้ยขอดูหน่อยขอ
ซื้อมาเธอ
เราซื้อคนละอันนะ
เออดีนะ
เออ
โอเค ที่นี่มีร้านของฝากไหมคะอยากได้ของฝากอ่ะ
มีครับเดี๋ยวพาไป
โอเค ไปกันค่ะ
ซึ่งแหละครับ
แล้วที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างคะคิม
มี กายูหลายอย่างเลยครับเข้าไปดูครับ
โอเคค่ะ ไป
โอ้ผ้าปะเต๊ะสวยจังเลย
ของฝากเยอะแยะเลยอ่ะ สวยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
อันนี้ทำมาจากดินไทยครับ
อืมซื้อไปเป็นของฝากเพื่อนดีกว่า
เอาดิสวยอ่ะสวยไหมโอเค
นี่ครับกายูที่มีชื่ออยู่ในคำขวัญจังหวัดระนองที่ขึ้นชื่อครับ อันนี้กายูโบราณครับ จะเป็นแบบครัวธรรมดาโบราณครับ แล้วก็มีแบบอบเนย อบเกลือด้วยนะครับ ลองเลือกดูได้ครับ
ฉันจะเอาอบเกลือนะฉันไม่เอาคาราเมลเพราะฉันหวานอยู่แล้ว ไม่หวานฉันหวานเลย
พอแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็น่ากินนะ
อันนี้น่ากินจังเลย
เอามาเอามา
ไหม
สนุกมากเลยขอบคุณคิมด้วยนะที่พามาเที่ยวเหงา เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนมาเที่ยวใหม่นะ
ยินดีครับฝากชุมชนบ้านงาวจังหวัดระนองด้วยนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบาย